ซ้อมครับซ้อมทุกวันครับช่วงนี้ ต้องซ้อมครับ พี่แบมผมเสียใจนะแต่ไม่เป็นไรผมก็ FC ขอบคุณครับ ไม่ต้องเสียใจนะที่ผมรู้สึกไม่รู้สึกดีไม่รู้สึกแบบว่า แย่เลยนะ
ไปไวขนาดนั้นเลยเหรอ ฮัลโหลเจ็ดงานร้านหน่อย ว่าเจ็ดงานร้านก่อนใครก็ได้ ออกไปแล้วมันออกไปแล้ว ขอว่าเจ็ดงานร้านหน่อย ฮัลโหลพี่ พี่
ไม่แล้วตอนแรกมันคืออะไรวะ
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไม่ขับไฮเวย์ได้อยู่ มึงขับไปเลย
ไม่ได้วะ
ขับไปเลยขับไปขับไปขับไป มึงไม่พลาดเขาตามเราไม่ทันอะ อ๋อ
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮีย
ไม่น่าเลี้ยวหักเลี้ยวมึงอะ
เขาไม่เห็นนะผมว่าเขาน่า จะขึ้นยังไงนะทีนี้
โอ้โตนะแอนน้องชาย
เออดิเฮีย ยาวว่ะต้องยาวว่ะ
อืมแบบมันโลก ว่าแต่ไงเราก็ต้องซ่อมอีกทีหนึ่งอยู่ดีอะ
ถูก
แล้วประเทศมันรีเดี๋ยว ยังไงต้องไล่ใหม่อยู่ดี ประเทศลีแบบนี้ประเทศลีอะ อ๋อไม่ลีเหรอ ก็สนก็กระจกรถไม่ได้อะไอ้อะ ไม่แตกอะ ใช่ขับทางตรง ฮัลโหล
ว่า
เฮียมาขับชนรถตำรวจให้หน่อยดิเฮียอยู่ไหนอะ
ชนรถตำรวจอยู่โจแคปอยู่อะดิ
โจแคปเหรอแม่ผมโดนหัวโตแน่
ทำไมวะ โดนไล่เรื่องอะไรอ่ะฮัลโหล
ฮัลโหล
เออโดนไล่เรื่องอะไร
โดนไล่งัดร้านไง
อยู่ตรงไหนตอนนี้
นี่ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานในตรงขับจากนอกเมืองเข้ามาตอนเนี้ย ตอนนี้ผมอยู่สะพานข้ามสน
แลนเขียวได้ไหม
ขับโอแลนเขียวได้
โอเคโหลดเดี๋ยวไปช่วยคน
โอแลนเขียว ลงไป โอ้ย ไหนวะ อยู่ไหนเฮีย
ฮัลโหล
อยู่ไหน แลนเขียว
เนี่ยพี่อยู่แลนเขียวเนี่ยตอนเนี้ย พี่ได้ยินเสียงหัวละโอเคแป๊บนึงโอเคข้างหลัง
ขับเลยขับต่อ ขับต่อ ซ่อมเลย
หน้าแดงเขียวหน้าแดงเขียว
ซ่อมเลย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 
โอ้โคตรเยอะเลย
ทำไมแวนโดนยิงหล่นเหรอล้อแตกเหรอ
ไม่เราแต่ไม่ครบด้วย
ไม่ครบเลย
เออล้อแตกไม่ครบเลยไม่ใช่เหรอยิงตัวแล้วเหรอ
เนี่ยเหลือซ้ายหลังเนี่ย
ล้อแต่ไม่ครบเลย ยิงคนทำไมครับนั่น
ใจเย็นใจเย็น ชี้
ล้อแตกไม่ครบเลยไม่ใช่เหรอครับ
เรายิงนะเรายิงนะ
แต่ยิงต่อ
ฮัลโหลครับ
ใครเป็นคนยิงยิงไปเลยนะ
ล้อแตกไม่ครบเลยไม่ใช่เหรอ
ครับพี่เอาเรียกอะไรครับ
เขาบังนะ
เดี๋ยวพี่หลงอยู่ไหน
ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่าครับ
เขาว่างคืออะไรครับ ล่วงรถอ่ะ
ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่า
ตอนนี้ได้ยินเสียงพี่ป่ะได้ยินป่ะ
ได้ยินครับพี่
ยังไงนะครับยังไง
เมื่อกี้ผมล้อแตกไม่ครบเลยเนี่ยพี่
ยังเหลือล้อหลังซ้าย
ยิงตัวเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
ผมล่วงรถเลยผมกำลังจะขับหนีต่อเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้เขาบอกโทนี่บอกว่าล้อยังแตกไม่ครบเลยยิงตัวเขาลงตกลงมา
ยิงไม่ได้ยิงโทนี่ครับยิงแวนครับคุณตำรวจ
ยิงแวนยิงแวนคนขับครับยิงผมด้วย ช่องเลยครับ
โอเคโอเค
เอ้า
ตายไปแล้วตายไปแล้วครับ
ไม่แต่ผมต้องใช้ได้กล่องอีกรอบหนึ่งไหมครับ
ปืนด้านบนปืนด้านบน ปืนด้านบน
ยิงตำรวจ
ไป
ไม่ผมรู้อยู่แล้วผมแค่ดึงจังหวะเฉยให้เพื่อนช่วย ไม่งั้นเพื่อนช่วยไม่ทัน มันต้องคุยครับไม่งั้นมันเพื่อนก็ช่วยยิงไม่ทันเลยไอ้เหี้ยผมรอให้เฮียบิลลี่ยิงให้อยู่ ใช่แต่ตรงนี้แหละครับ เราต้องใช้ความคิดในการหนีเอาตัวรอดไง ถ้าไม่คิดเลยก็จะไม่รอด ต้องสื่อสารกับเพื่อนเยอะขึ้นไง <coughs> แม่งเข้าโค้งยากชิบหาย ฮะ เฮียอะไรวะเนี่ย ฮะ โอ้โหยัดไม่
เชี่ยขับไม่ได้นะเว้ยพี่ไอแปดอ่ะ
กูถามจริง ว่าไงครับคุณตำรวจ
หมดยังครับ เราจับกลุ่มไม่ได้เหรอ
โทนี่
ว่าพี่
หนีต่อเลยไหมครับหรือยังไงอันนี้
อามิน
อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะไล่อยู่ปะ
อามินได้ไหม
ครับ
ครับได้ยิน
เดี๋ยวพี่นั่งทำข้อสอบแป๊บนึงนะ
ได้
โอเค
อันนี้คือยังไงครับ
ไม่ละ อันนี้คือหยุดไล่หรืออะไรครับเพิ่งจะมาถึง
พี่เอาให้ตำรวจก็ใช่ไง
โทนี่แวนได้ยินเปล่า
ได้ยินพี่ ไปสอนออะไรก็ได้พี่
อันนี้หนีต่อเลย
เชี่ยว อากาศว่า
ไม่ถ้าสมมติที่หิมะตกแล้วยางแตกมันหนีไม่ได้อยู่แล้ว มันหนียากอยู่แล้ว โอ้โหผมยังไม่ได้ทำที่อะไรเลย
ไหวอยู่
ไม่มันทำให้พี่ลังเลว่าพี่จะยิงน้าดีหรือไม่ยิงน้าดีเว้ย เข้าใจปะ
เออ
ตอนจังหวะแรกที่ผมชะลอผมก็ชะลอเพราะเห็นรถตำรวจมา เนี่ยสมมติถ้าเราไม่มอบตัวเขาจะงอนเราปะเนี่ย
เขาขึ้น
แป๊บนึงกูไปไม่ได้
ได้อยู่พี่อยู่ตรงเขายิงกันเลย
ว่างไหมคะ
พี่หลงมีเสียงปืนใกล้ๆว่ะดูปะ
อ๋อเหรอ เฮีย โอ้ย ไอ้มัน โอ้โห
เอา GTB ไปเอาเขา GTB ออกไปเมื่อกี้นี้
พี่ต้องทำคดีผมนะครับ
เหลือเชื่อ
มันดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูครับ
ตัวนี้ยิงไปกี่นัดวะ
ทำไมพี่ยิงโดนพี่
กระสุนโดนไปกี่นัด
ผมไม่ได้ยิงนะ
ได้นะ
ใช่เฮียบิน ช่างมันเถอะครับผมโดนจับยังไงโดนจับช่างมันเถอะ
เอาไปทำคดีเอาไปทำให้ใครทำพี่ทำเชื่อ
ไม่พี่ต้องรีบทำคดีไงผมขี้เกียจติดนาน เรื่องยากว่ะ
ครับ โห แม่งรูปแม่งทำให้งงรู้ป่ะโทนี่ Steel Pier 3 Broken Steel 3ประกันโทรศัพท์ป่ะโทนี่
โทรศัพท์มันก็ยึดไปเครื่องเลยดิพี่ผมงัดร้านพี่ไม่ได้งัดบ้าน
พี่ก็จีฝาก100 บาท
ได้ครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวของัดไอ้นี่งัดร้านก่อนนะ รอนี่ก่อนแป๊บนึงนะครับ
โอ้ยพี่ตรงนี้ก็ได้
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะเอาเคสไอ้นี่มาเติมไง
ไม่เป็นไรครับพี่ก็ต้องผมแป๊บเดียวผมใช้บัตรอันเจลอยู่แล้ว
โอเค มีกดคีย์หนึ่งนะ ขอพี่คำนวณแป๊บนึง เสียงวอโคตรดังที่5,000 6,000 7,000 8,000จับแวนได้ไหมครับ สองครับสอง
ปล่อยผมได้แล้วครับ
โทนี่ในวอลมีใช้ปืนด้วยอ่ะ
ใครยิงผมไม่ได้ยิงพี่
เอาทีละอย่างครับเอาทีละอย่างครับโทนี่ ยิงใครหรือเปล่า
ถ้ายิงก็ต้องตกหรือเปล่า
ยิงตกยิงอามินตกไปคนหนึ่ง
ยิงใครตกผมไม่ได้ยิง เขาตกที่ไหนครับ
ยัง
เขาตกที่ไหน
ตกที่ตรงแถวก่อนเข้ามาแลนเขียวอะฮะ
ไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงครับถ้าตรงแลนเขียวน่าจะเป็นนั่นหรือเปล่าครับ พวกพี่ๆผมยิงหรือเปล่า
ก่อนเข้ามาแลนเขียว
ใช่
ใครที่โดนยิงตรงแลนเขียวครับ แคนดี้โดนครับ
ก็นั่นพี่ๆผมยิงผมไม่ได้ยิงไง
อันนี้เคส i8 นะแคนดี้ ตีกันไม่ใช่ครับเอา i8 ครับเอา i8 ตกรถหรือเปล่าครับ ตก
ยิงใครพี่ตรงไหน
เขาถามว่าพื้นที่ตรงไหนที่เขาโดนยิงครับ
ยิงกันเองวะ
เพื่อนโดนจับมาเพื่อน
เพื่อนโดนจับ
โอเคครับตรงพาวรถครับ
ผมไม่ได้ยิงพี่
คุณไม่มีเหรอ
ไม่มี
เขาบอกตรงพาวรถก็โดนเขาบอกว่าเห็นโทนี่เป็นคนยิง
ผมไม่ได้ยิง
ไม่มี
เลยอ่ะ
ทำคดีด้วย
ใช่ค่ะ
ผมมี
คนโดนยิงมาหาพี่เลยคนโดนยิงมาหาพี่เลยครับ
เพื่อนสวัสดีก็ทำคดีใครคดี
มาด่วนนะครับจะได้ทำคดีเดี๋ยวพี่คำนวณเงินที่เหลือก่อน
เร็วพี่เร็วเร็วเร็ว
ให้กี่อันครับตำรวจ393
เปิดขามได้แล้วพี่
6,000 7,000 8,000
กระเป๋าเลยนะคะ
8,000
ใช้หมดเลยกระเป๋าอะไรครับ
ไอ้ปืนใช่ไหม
ใช่
กระเป๋าอะไรอะตำรวจ
แหนมโดนยิงด้วย
ผมไม่ได้ยิงครับ
ขอบคุณมากครับ
483
แต่ผมล่วงจากไอ้แปดนะ
ค่ะคุณอยู่
ผมไม่ได้ยิงจริง
เพราะตอนแลนเขียวผมก็โดนยิงอ่ะ
ๆลานเขียวพี่ผมยิง
แหนมโดนยิงตอนอยู่แถว
ใครยิงนะครับ
ค่ะ
โอ้เกือบตาย
รถค้างเลย
ผมก็ไม่ได้ยิงอยู่ดี
เจลค่ะ
ตัวลูกหลงป่ะครับผมเมื่อกี้ผมเข้าไปโดนตีอ่ะ
ไม่นะไม่มีใครเล็งปืนมาที่ผมนะของฝั่งคาเม
แล้วจะโอ้โหสายตาเมื่อกี้เห็นได้ไงครับ
โอเคครับ
ลูกหลงหรือเปล่าครับ
ฝั่งนู้นค่ะ
แต่ผมไล่คุณมาอย่างนะ
ก็ผมถามว่าลูกหลงหรือเปล่าไง
อ๋ออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ
อันไหนใครยังไม่ทำคดีบ้างอะคาเมรอนทำยัง
มิวเอาทำแล้วค่ะทำแล้วมานี่เลยค่ะ
มันไม่มีคำว่าไม่แน่ใจ
352
แล้วก็คุณจะถอยหลังมาใช่ไหมครับ
นี่ทำหรือยัง
ผมไม่ได้ยิงครับผมขับรถอยู่ผมจะยิงยังไง
ทำหรือยังคะ
ยังครับคุณตำรวจกระเป๋าเลย
เขามีปืนไหมพี่
ก็ได้ค่ะมานี่ก็ได้ค่ะ
มี
เอาใช่ป่ะ
ตำรวจคนไหนตำรวจคนไหนเดินมาส่งผมอ่ะคุณตำรวจ
ผมไม่ได้ยิงอ่ะ
ไม่ให้ผมออกนะผมใช้บินไปแล้ว
มินถอยไปหาพี่หน่อยพี่ของอยู่
ได้ครับ
โอเค
เอ้าตำรวจหาย
แป๊บนึงครับ
คนได้ยินปะ
ไปพี่ทำคดีนะ
พี่เอวากระเป๋าอะไรครับ
ใครไม่มีบานเจลหรือเปล่า
เฮ้ยเชี่ย
สักครู่นะครับเห็นไหมครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้สรุปโทนี่โดนเรื่องปืนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช้หมดครับ
ผมไม่ได้ยิง
อามิน
ครับ
สรุปยังไงครับ อันนี้พี่ปรับเฉพาะอันนี้ก่อนนะปรับเฉพาะ
ไม่เป็นไรก็ได้พี่
กับของ
อันเจลครับ
ทั้งหมดโดนเท่าไหร่อะพี่
19,800ครับแต่ยังไม่รวมไม่นับปืนนะตัวนี้ไม่ได้คิดปืน
ครับ
นะครับ
ก็ผมไม่ได้ยิงอยู่ดีพี่คิดได้ไง
โดน3 ชั่วโมงนะครับ
เรียกอะไรพี่
203ครับ
ขอบคุณครับปล่อยผมด้วยครับ
ปลดล็อกมือยังโทนี่ปลดล็อกมือยัง
หมดแล้วครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากฮะ
เรียบร้อยครับ
ผม
โอ้ยถ้าพี่
โอ้ย
คุณเอวาขออนุญาตพาไปนอนโรงพยาบาลก่อนครับผมจะสลบฮะ